สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนกุนซือคนใหม่แต่งคุมทัพโอรวะเรดไดมอนด์แทนมาเทียสสกอซาหลังกลายเป็นข่าวใหญ่ที่ญี่ปุ่นนะครับมาเทียสสกอซาจอลาทีมโอรวะเรดไดมอนด์ทัพปีศาจแดงแห่งเอเชียหลังจบฤดูกาลนี้ล่าสุดนะครับทางสื่อที่ญี่ปุ่นเปิดโฉมกุนซือตัวเต็งที่จะเข้ามาคุมทัพโอรวะเรดไดมอนด์ในฤดูกาลหน้าก็คือริคาโดโรดริเกซ หลังจากมาเทียสสกอซาปฏิเสธที่จะต่อสัญญาใหม่กับทางอุวะเรดไดมอนด์และจะกลับไปทำงานที่โปแลนด์โดยกุนซือตัวเต็งที่จะเข้ามาคุมทัพอุระเรดไดมอนด์แทนมาเทียสซากอซานั่นก็คือริคาโดโรดริเกซซึ่งเป็นอดีตโค้ชของทีมเมื่อฤดูกาลก่อนซึ่งเคยคุมสองทีมยักษ์ใหญ่ในไทยลีกอย่าง ดี จี ปทุมและราชบุรี เอฟ ซี มาแล้วซึ่งริคาโดโรดริเกซรู้จักศักยภาพของนักเตะไทยอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะส่วนโค้ชคนนี้นะครับก็เคยมาคุมทีมในไทยลีกนะครับอย่าง บี จี ปทุมและราชบุรี เอฟ ซี มาแล้วซึ่งก็คุมนานด้วยนะฮะรับรองอนาคตเอกนิษฐ์หลังจากนี้สดใสแน่ๆ ด่วนสื่อลูกหนังต่างประเทศรายงานนะครับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวแข้งเทพฟอนตาเลซ่าสื่อดังในบราซิลนะครับรายงานมาว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกได้บรรลุข้อตกลงปิดดิวลูคัสคริสปิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยฟิลิเป้ซิวานนักข่าวของ จี อี เปิดเผยเรื่องดังกล่าวว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจากประเทศไทยได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวลูคัสคริสปิมเข้ามาเสริมแกร่งในแดนกลางในช่วงเลกที่สองโดยรายงานระบุนะครับว่าลูคัสคริสปิมนั้นเป็นแข้งตัวหลักของฟอนตาเลซ่าทีมชั้นนำในลีกบราซิลโดยจะหมดสัญญากับทีมในช่วงปลายปีนี้จากนั้นเขาก็ย้ายมาร่วมทีมบุรีรัมย์ที่ประเทศไทยโดยสำหรับลูคัสคริสปิมนะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนามไปสามสิบสองนัดเขาคือแกนหลักสำคัญและทำให้ทีมคว้าแชมป์ถึงสี่รายการ นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเล่นของหนักอีกแล้วนะครับลุงเน่นั่นก็คือนักเตะจากบราซิลนะครับโอ้โห โอ เอส ลูเวนเล่าวินาทีสุมนัสช่วยทีมพังประตูคู่แข่งออสการ์กาเซียช็อตนี้แสดงให้เห็นถึงอะไร โอ เอส ลูเวนเล่าช็อตสุมนัสเหมือนตาเจ้าหนูในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกองหน้าบรรณคิดของเมืองไทยลงไปเปลี่ยนเกมในขณะที่ โอ เอส ลูเวนโดนทีมคู่แข่งแก๊งนำอยู่การที่สุพนัทจะใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีมีส่วนสำคัญช่วยให้ทีมได้ประตูตีเสมอในทันที ทางด้าน โอ เอส ลูเวนเล่าวินาทีสุพนัทคือส่วนสำคัญช่วยทีมได้ประตูว่า สุพนัทเหมือนตาถูกเปลี่ยนตัวลงมาเล่นแทนโคเน่เฮนรี่ในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง และมีส่วนกับประตูตีเสมอให้กับทีมเมื่อจ่ายบอลให้กับยอนดากูทอสสไตสันไขว้ต่อให้กับโจนาธานบรูซเนสยิงตีเสมอในนาทีที่ แปดสิบห้า ซึ่งทางออสการ์กาเซียนะครับกุนซือใหญ่ของ เอ เอส ลูเวนอดีตโค้ชทีมเยาวชนของบาร์เซโลนาระบุถึงช็อตสุพนัทเหมือนตาช่วยให้ โอ เอส ลูเวนได้ประตูด้วยนะครับว่าเป็นจังหวะที่ผู้เล่นแสดงให้เห็นถึงการเล่นด้วยสภาพจิตใจที่มั่นคงผมพอใจกับผลงานของลูกทีมของผมเราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นมากเกินไปเราเริ่มต้นเกมตามปกติของเราแต่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงตัดสินใจเล่นด้วยแผนการเล่นที่แตกต่างกันออกไปในช่วงครึ่งหลังครึ่งหลังเราเล่นได้ดีขึ้นเราทำประตูตีเสมอได้เราแสดงให้ถึงสภาพจิตใจที่มั่นคงแต่สองประตูที่เราเสียไปในช่วงท้ายเกมกลายเป็นตัวตัดสินเกม เผยสมยศอาจลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไทยอีกสมัยมีรายงานล่าสุดเปิดเผยนะครับว่าบิ๊กออสพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกำลังที่จะหมดวาระในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจเปลี่ยนใจลงชิงสมัครชิงเก้าอี้ประมุขฟุตบอลไทยต่อไปอีกสมัยซึ่งถ้าหากได้รับเลือกก็จะเป็นสมัยที่สามติดต่อกันนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งคนที่เสนอตัวลงสมัครชิงเก้าอี้นายกฟุตบอลไทยนั่นก็คือเสี่ยป๊อกวรงค์ทิวทัศน์อดีตเลขานุการบริษัทไทยลีกจำกัดที่เคยเป็นผู้รักษาประตูฟุตซอลทีมชาติไทยและสโมสรสินธนาทำให้ณตอนนี้ก็มีแคนดิเดตชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอยู่สี่คน หนึ่ง พลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง สอง นวลพันธ์ล่ำซำ สาม พอลินงามพริ้งหรือพินิจงามพริ้งและสี่ วรงค์ทิวทัศน์ส่วนแฟนๆฟุตบอลไทยนะครับอยากได้ใครนะฮะมาเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่ส่วนแอดมินเลือกมาดามแป้ง สองสถิติสามแดนกลางของทัพช้างศึกนะครับก่อนช่วยชาติลุยศึกคัดบอลโลก เปิดสถิติของสามแข้งห้องเครื่องทีมชาติไทยชุดเตรียมคัดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก หลังรับใช้ต้นสกัดจนผลงานเด่นมีชื่อช่วยชาติบูจีนสิงคโปร์ เพจไทยลีกนะครับได้ออกมาเปิดเผยสถิติของสามนักเตะในแดนกลางอย่างสรัชอยู่เย็นวิรเทพป้อมพันธ์และปกเกล้าอนันต์ที่ทำงานโดดเด่นกับสโมสรจนมีชื่อติดเข้ามารับใช้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบสองกลุ่มสี่ที่เตรียมจะลงเตะสองเกมในเดือนพฤศจิกายนนี้โดยสำหรับสถิติการลงเล่นในศึกลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ของแต่ละคนก่อนที่จะมีชื่อติดทัพช้างศึกชุดศึกคัดฟุตบอลโลกมีดังนี้ สารัชอยู่เย็นนะครับกองกลางจากบีจีปทุมยูไนเต็ดลงสนามในฤดูกาลนี้ไปเก้านัดจ่ายบอลทั้งหมดสามร้อยหกสิบเจ็ดครั้งจากทั้งหมดสี่ร้อยหกครั้งโดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในการจ่ายบอลสำเร็จที่ เก้า สิบจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสาม จ่ายบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย สามสิบเก้า นำบอลกลับมาครอบครองได้สำเร็จและ สิบห้า ครั้งจากโอกาสการสร้างสรรค์เกม ต่อไปคนที่สองวีระเทพป้อมพันธ์จากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดโดยฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว สิบ นัดให้กับเมืองทองจ่ายบอลทั้งหมด หกร้อยหนึ่ง ครั้งจากทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบแปด ครั้งโดยคิดเปอร์เซ็นต์ในการจ่ายบอลสำเร็จอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ การจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย หกสิบเจ็ด นำบอลกลับมาครอบครองได้สำเร็จ ยี่สิบสอง ครั้งในการสร้างสรรค์โอกาส คนที่สาม ปกเกล้าอนันต์จากทูแบงคอกยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้วให้กับทูแบงคอกไปทั้งหมด แปด นัดจ่ายบอลเข้าเป้า สามร้อยห้าสิบเก้า ครั้งจากทั้งหมด สี่ร้อยสิบห้า ครั้งโดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในการจ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า ครั้งจ่ายบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย ห้าสิบเจ็ด ครั้งนำบอลกลับมาครอบครองได้สำเร็จและ ห้า ครั้งจากการสร้างสรรค์เกม บทสรุปดีที่สุดก็คือสารัชอยู่เย็นนะครับที่มีสถิติที่เหนือกว่าทั้งสองคนเหนือกว่าวีระเทพป้อมพันธ์เหนือกว่าปกเกล้าอนันต์แล้วจะได้ยืนเป็นตัวจริงในนัดเจอกับจีน นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน